ตอนที่เจ็ดร้อยสามสิบสองฉันจะโบยบินให้สูงยิ่งกว่า พวกเราจะโบยบินให้สูงยิ่งกว่าการลงมือของเยี่ยนโจวนั้นให้ความรู้สึกประหนึ่งชายชรากำลังระเบิดโทสะซึ่งสอดคล้องกับฉากการต่อสู้ระหว่างทวีปเป็นอย่างยิ่งและหลินเยวียนซึ่งอยู่ในฉินโจวก็ได้รับข่าวนี้เช่นเดียวกัน โบยบินให้สูงยิ่งกว่าเมื่อหลินเยวียนเห็นคำขอของเยี่ยนโจวสีหน้าของเขาจึงพิลึกขึ้นมาเล็กน้อยคนเขาพูดถึงขั้นนี้แล้วเพลงต่อไปของตนยังต้องคิดอีกหรือ ใช่แล้วบลูเกมซึ่งสี่ปีมีหนึ่งครั้งคือโอกาสที่หาได้ยากค่าความโด่งดังนี้เขายังคงต้องกอบโกยตราบใดที่กินได้ก็ต้องกินคำใหญ่ๆเพราะไม่ว่าอย่างไรเขาก็ไม่อิ่มจนตายหรอก ในเวลานี้ตีฟ้านก็มายังโรงแรมเขามาหาหลินเยวียนกล่าวด้วยสีหน้าซับซ้อนผู้นำทางเยี่ยนโจวเพิ่งติดต่อผมมาบอกว่าหวังว่าคุณจะสามารถช่วยเขียนเพลงได้อีกสักเพลงเพื่อปลุกใจนักกีฬาของพวกเขา ได้ครับคุณยังมีเพลงเมื่อเห็นว่าเซี่ยเนยตอบรับด้วยความยินดีตีฟ้านซึ่งแต่เดิมมีท่าทีหดหู่ก็มุมปากกระตุกขึ้นเล็กน้อย ทันใดนั้นเขาก็รู้สึกเสียใจที่ปล่อยให้เซี่ยเนยเขียนเพลงให้ทวีปอื่น เขาถึงขั้นอยากบอกกับเซี่ยเนยว่าขอร้องและอย่าเขียนเลยแต่ถึงกระนั้นสุดท้ายแล้วตีฟ้านก็ไม่ได้พูดออกมา ประเด็นถูกเปิดแล้วเขาห้ามไปก็ป่วยการนอกเสียจากเซี่ยเนยไม่มีเพลงแล้วเมื่อมองจากแนวโน้มหลังจากเขียนเพลงให้เยี่ยนโจวเสร็จก็น่าจะไม่มีเพลงเหลืออยู่แล้วละมั้งนี่เขาก็เขียนเพลงสำหรับบลูเกมมาตั้งหลายเพลงแล้ว ไม่ว่าอย่างไรความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์ก็มีขีดจำกัด ต่อให้ยังมีทวีปอื่นที่เกิดความคิดเดียวกันก็น่าจะไม่ทันการแล้ว นี่คงจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วปล่อยให้เซี่ยเนยพยายามอย่างเต็มที่ก็แล้วกัน เรื่องที่เยี่ยนโจวขอเพลงจากเซี่ยเนยกลายเป็นข่าวร้อนตั้งแต่เช้ามืดทางฉีโจวก็รับรู้เช่นเดียวกัน ผู้นำคนหนึ่งของฉินเยี่ยนโจวอยากบินตามมายังพอทำเนายังอยากบินให้สูงยิ่งกว่าอีก คิดจะตบหน้าใครกันแค่คนเยี่ยนโจวที่กล้ามใหญ่กว่าสมองอย่างพวกคุณเนี่ยนะ ไม่ใช่เรื่องใหญ่มีคนเอ่ยอย่างมองโลกในแง่ดีบวกกับเพลงฉันเชื่อมั่นเซี่ยเนยเขียนเพลงให้บลูเกมสามเพลงแล้วบลูเกมจะเริ่มต้นขึ้นในอีกยี่สิบกว่าวันข้างหน้าเวลาในการผลิตผลงานของเซี่ยเนยกระชั้นมากน่าจะหยิบเพลงใหม่ออกมาไม่ได้ ผู้นำซึ่งอยู่ด้านข้างพยักหน้าผู้นำหนึ่งในนั้นยังกล่าวอีกว่าต่อให้เซี่ยเนยหยิบออกมาอีกเพลงก็ยากที่คุณภาพจะแข่งขันกับเพลงฉันเชื่อมั่นได้ สรุปใจความได้ว่าเยี่ยนโจมาช้าเกินไปดูซิว่าพวกคุณจะบินได้สูงกว่าอย่างไร ความคิดของฉีโจเหมือนกับความคิดของชาวเน็ตนี่คือความเคยชินของความคิดมนุษย์ แรกเริ่มเดิมทีเมื่อทุกคนเห็นว่าเยี่ยนโจขอเพลงจากเซี่ยเนยก็ตกตะลึงไปเช่นกัน นี่มันผลประโยชน์แบบใดกันจู่ๆเซี่ยเนยก็เนื้อหอมขึ้นมาสามทวีปถึงกับพากันขอเพลงจากเขาหรือว่าหลังจากนี้จะเป็นจังหวะที่แต่ละทวีปผลัดกันเข้ามาขอเพลงจากเซี่ยเนย ทว่าไม่นานทุกคนก็ตั้งสติได้จะเป็นไปได้ยังไงกันเซี่ยเนยเขียนเพลงให้บลูเกมมาสามเพลงแล้ววะนะ เขายังจะเขียนเพลงที่สี่ได้อีกต่อให้เขียนเพลงที่สี่ออกมาได้แล้วคุณภาพล่ะ ถ้าให้เวลาเซี่ยเนยมากพอน่ากลัวว่าพ่อเพลงเนยต้องพอทำได้บ้างแหละแถมคุณภาพก็คงไม่แย่ด้วยแต่ถ้าไม่นับวันนี้ก็เหลือเวลาอีกแค่ยี่สิบเก้าวันก่อนที่บลูเกมจะเริ่มต้นขึ้น ยี่สิบเก้าวันสั้นเกินไปยังบอกไม่ได้พวกคุณก็รู้ความเร็วในการผลิตผลงานของเซี่ยเนย อย่างน้อยเขาต้องใช้เวลาหลายวัน ยี่สิบเก้า วันแต่ว่าเวลาน้อยลงเรื่อยๆ ไม่พูดไร้สาระแล้วพวกเราต้องไปช่วยปั่นชาร์ตให้เพลงฉันเชื่อมั่น ในฐานะคนฉินโจพวกต้องมียอดดาวน์โหลดสูงกว่าเพลงนั้นของฉินโจ เซี่ยเนยเขียนเพลงให้ฉินโจและฉีโจรวมเป็นสองเพลง ในเวลานี้ชาวฉีโจต้องการให้เพลงของตนไต่ขึ้นสู่อันดับสอง ราวกับว่าการแข่งขันระหว่างทวีปของบลูสตาร์ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว และทางฉินโจก็ตอบสนองเช่นกัน ชาวฉินหลายคนไม่ว่าจะชอบหรือไม่ชอบเพลงชื่อในตัวเอง ต่างก็เริ่มปั่นชาร์ตให้เพลงเพลงนี้ เป้าหมายคือการรักษาอันดับที่สอง มีแต่เพลงของเซี่ยเนยไม่ผิดหรอก แต่สองเพลงนี้ของเซี่ยเนยแบ่งเป็นเพลงที่เขียนขึ้นสำหรับฉินโจและฉีโจ และบนเวทีบลูเกม ทุกทวีปล้วนเป็นคู่แข่งกัน ไม่ว่าจะฉินโจหรือฉีโจล้วนคาดหวังว่าเพลงเชียร์ทวีปของตนจะโด่งดังกว่า ส่วนเพลงของเยี่ยนโจนะหรือ ทุกคนไม่ได้กังวลมากนัก ยิ่งเวลาเผยแพร่ผลงานช้าเท่าไรพลังที่ต้องใช้ในการไต่ชาร์ตยิ่งมากขึ้นเท่านั้น เพราะใครบ้างไม่ได้รับความช่วยเหลือจากทางการในการโปรโมท เยี่ยนโจ ผู้นำสังเกตเห็นการพูดคุยบนโลกออนไลน์เช่นเดียวกัน เดิมทีพวกเขาไม่ได้คิดมากทว่าในเวลานี้กลับกังวลขึ้นมาอย่างอดไม่ได้ พวกเรามาช้าจริงหรือ เซี่ยเนยหยิบผลงานออกมาจนหมดแล้ว ทางเซี่ยเนยตอบรับหรือยัง เขาบอกทางโทรศัพท์ว่าไม่มีปัญหา แต่ฉันลืมถามรายละเอียดเรื่องเวลา ไม่รู้ว่าเพลงนี้ของเขาต้องใช้เวลาอีกเท่าไหร่ถึงจะปล่อยได้ ลองโทรไปอีกรอบเร่งเขาหน่อยเหลือเวลาอีกไม่กี่วันบลูเกมก็จะเริ่มแล้ว ผมว่าการเร่งเขาจะยิ่งทำให้ผลลัพธ์แย่ลง ยิ่งให้เวลาเขามากคุณภาพเพลงจะยิ่งดีต่อให้ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับดนตรีแต่หลักการก็น่าจะไม่ยากละมั้ง งั้นทำยังไงดีล่ะ ผู้นำกลุ่มนี้รู้สึกร้อนรนขึ้นมาอย่างอดไม่ได้ จำเป็นต้องคิดหาวิธีขึ้นมา มีคนเสนอขึ้น พ่อเพลงไงอาจหยิบผลงานออกมาจนหมดแล้วจริงๆ หรือว่าพวกเราไปหาพ่อเพลงคนอื่นในทวีปมาช่วยเขียนเพลงดีไหม นี่เป็นวิธีที่ชาญฉลาด ถูกต้อง จะตั้งความหวังไว้ที่คนคนเดียวไม่ได้ พวกเราต้องหาพ่อเพลงในทวีปมาเขียนเพลงด้วย ใช่ ความคิดควรยืดหยุ่นกว่านี้ไม่ใช่แค่คนเดียวเราสามารถรวบรวมพ่อเพลงในเยี่ยนโจว ใครเขียนดีก็เลือกคนนั้น เวลากระชั้นมาก ไปจัดการเดี๋ยวนี้เลย ผู้นำชาวฉินโจวต่างร้อนใจ ถึงแม้จนถึงตอนนี้พวกเขาจะเพิ่งขอเพลงจากเซี่ยแนงไปได้ประมาณสองชั่วโมงเท่านั้นเอง ทว่าในขณะนี้ทุกนาทีทุกวินาทีขององค์การรอคอยคือความทุกข์ทรมานสำหรับพวกเขา และเมื่อเจ้าหน้าที่กำลังจะออกไป โทรศัพท์มือถือของเขาก็ดังขึ้น เจ้าหน้าที่กดรับโทรศัพท์และสีหน้าก็เปลี่ยนไปทันที มีอะไร ผู้นำต่างเอ่ยถามพร้อมกัน เพลงของเซี่ยแนส่งมาแล้วครับ ผู้นำต่างมองหน้ากัน เร็วปานนั้น สองชั่วโมงก็ทำเสร็จแล้ว คุณภาพจะไหวหรือ ความสงสัยผุดขึ้นในใจของทุกคนผู้นำซึ่งเป็นหัวหน้ากับตะโกนลั่นขึ้นมาในทันใด ยังอึ้งกันอยู่ทำไมรีบฟังเพลงเร็ว ทุกคนถึงตั้งสติขึ้นมาได้และเร่งให้เจ้าหน้าที่เปิดเพลง เพลงเป็นยังไงเปิดฟังดูก็รู้แล้ว ครับ เจ้าหน้าที่เชื่อมต่อลำโพงบลูทูธอย่างรวดเร็ว และแนะนำเพลงขณะเพลงกำลังเริ่มเล่น เพลงนี้มีชื่อว่า ชื่อว่าอะไร บินสูงยิ่งกว่า บรรดาผู้นำจากเยี่ยนโจวต่างเผยสีหน้าสับสน บินสูงยิ่งกว่า พวกเราบอกเซี่ยเนยไปว่าจะโบยบินให้สูงยิ่งกว่าฉีโจว ปรากฏว่าเขาเขียนเพลง บินสูงยิ่งกว่า หนึ่ง ออกมาจริงๆ และเมื่อขณะที่ทุกคนกำลังงุนงง เสียงร้องดังขึ้น ชีวิตเปรียบดังสายน้ำกว้างใหญ่ บางครั้งเชี่ยวกรากบ้างสงบนิ่ง ความเป็นจริงเปรียบดังโซ่ตรวน พันธนาการไม่อาจหลุดพ้น ความสับสนนี้คือใบมีดคมในชีวิต ทิ่มแทงให้เจ็บปวดเจียนตาย ฉันรู้ว่าความสุขที่เฝ้าเสาะหาอยู่บนผืนฟ้าที่สูงขึ้นไป เสียงค่อยๆดังขึ้น ทันใดนั้น เสียงคำรามลั่นดังก้องอยู่ในโสตประสาทของผู้นำเยี่ยนโจว ราวกับเสียงฟ้าคำรามท่ามกลางพายุฝน ฉันจะโบยบินให้สูงยิ่งกว่า ในชั่วพริบตา ทุกคนรู้สึกสมองชาวาบ ไม่รู้ว่าเมื่อทวีปอื่นได้ฟังเพลงนี้แล้วว่าจะมีปฏิกิริยาอย่างไร เพราะไม่มีชาวเยี่ยนโจวคนใดในที่นี้สามารถต้านทานเพลงนี้ได้เลย เหล่าผู้เฒ่าเจ้าอารมณ์ตกหลุมรักเพลงนี้ขึ้นมาทันที หนึ่ง บินสูงยิ่งกว่าคำร้องทำนองเรียบเรียงเพลงและขับร้องโดยวังเฟิง แวงเฟง เผยแพร่เป็นครั้งแรกในเดือนพฤษภาคม สองพันสี่ ตอนที่ เจ็ดร้อยสามสิบสาม ผู้เฒ่าเจ้าอารมณ์พร้อมปั่นชาร์ตเพลง ขณะที่ผู้นำของเยี่ยนโจวฟังเพลงอยู่นั้น การต่อสู้อย่างดุเดือดจึงก็กำลังเกิดขึ้นบนการจัดอันดับเพลง ฉินโจว บุกเลยพี่น้อง ลากพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายลุงป้านาอาและป้าข้างบ้านของพวกคุณมาช่วยกันปั่นชาร์ต ฉินโจวจะแพ้ไม่ได้ จะต้องรักษาให้เพลงชื่อในตัวเองอยู่ในอันดับสอง ทำให้ฉีโจวลงไปอยู่ในอันดับสามอย่างว่าง่าย นี่คือการอุ่นเครื่องของบลูเกม ถ้าเราแพ้ในชาร์ตเพลงกระแสขององค์การแข่งขันเราก็จะแพ้ด้วย แข่งกับพวกเขา บลูเกมในครั้งนี้เราเป็นเจ้าบ้าน เพลงฉินโจวต้อนรับคุณครองอันดับหนึ่ง เพลงให้กำลังใจนักกีฬาฉินโจวเราต้องเป็นอันดับสอง ฉีโจว คนฉินโจวเอาอะไรมาเป็นที่สอง บลูเกมจะเริ่มขึ้นแล้วพวกเราชาวฉีโจวจะต้องดึงกระแสนี้มาให้ได้ มาทำให้เพลงฉันเชื่อมั่นขึ้นไปอยู่ในอันดับสองกันเถอะ นี่คือวิธีที่พวกเราจะช่วยสนับสนุนนักกีฬาในทวีปเรา ฉันให้ทั้งบ้านดาวน์โหลดเพลงฉันเชื่อมั่น แต่เวลาปล่อยเพลงของพวกเราช้ากว่านิดหน่อย ยังต้องพยายามให้มากกว่านี้ ยังมีเวลาอีก ยี่สิบเก้า วันเพื่อชิงอันดับที่สอง พวกเราลุย เพลงของพวกเราเพราะกว่าไม่มีเหตุผลให้แพ้เพลงของพวกเขาเลย ฉีโจปั่นชาร์ตให้กับเพลงฉันเชื่อมั่น ชินโจปั่นชาร์ตให้กับเพลงเชื่อในตัวเอง ทั้งสองฝั่งเชื่อเฉือนกันและต่างฝ่ายต่างมองชาร์ตเพลงเป็นพลังในการแข่งขันในบลูเกม เจ้าโจและเว่ยโจยังไม่ได้ผนวกรวมและมีกำแพงทางวัฒนธรรม จึงไม่รู้เรื่องนี้ แต่เยี่ยนโจฉูโจและฮานโจต่างจับตาดูอยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้เฒ่าเจ้าอารมณ์อย่างเยี่ยนโจ พวกเขากังวลที่สุดในขณะนี้รู้สึกไร้เรี่ยวแรงขึ้นมา เพลงของเยี่ยนโจเราจะปล่อยเมื่อไหร่ เซี่ยเนยออกโรงเร็ว หรือว่าต้องดูฉินโจและฉีโจสู้กันต่อไป ช่วยไม่ได้ พ่อเพลงไงต้องใช้เวลาเขียนเพลง เพิ่งผ่านไปสองชั่วโมงเองพวกเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทางพ่อเพลงไงตอบตกลงเรื่องคำขอเพลงด้วยซ้ำไป ว่าวุ่นใจไปหมดแล้วเนี่ย พ่อเพลงไงน่าจะตอบรับนะเขามีวิสัยทัศน์ในเมื่อยอมช่วยฉีโจก็ไม่มีเหตุผลให้ปฏิเสธเยี่ยนโจ ปัญหาคือ ต่อให้เซี่ยนายเขียนเพลงให้กำลังใจนักกีฬาเยี่ยนโจวแต่ด้านคุณภาพอาจเทียบไม่ได้กับเพลงเชียร์ฉินโจกับฉีโจ พวกเขามาเร็วกว่าตอนนั้นเซี่ยนายมีแรงบันดาลใจมากกว่า อัญประกาศเดี่ยวอัญประกาศเดี่ยว ผู้เฒ่าเจ้าอารมณ์หงุดหงิดงุ่นง่านขึ้นเรื่อยๆแทบอยากเขียนเพลงให้กำลังใจนักกีฬาเยี่ยนโจเสียเองให้รู้แล้วรู้รอด ในเวลานั้นเอง จู่ๆก็มีประกาศปรากฏขึ้นบนหน้าอินเทอร์เฟซในทันที เพลงใหม่ของเซี่ยนายเปิดตัวบินสูงยิ่งกว่าเพื่อให้ให้กำลังใจนักกีฬาชาวเยี่ยนโจ ในชั่วพริบตา ทั่วทั้งโลกออนไลน์เงียบสงัดลง แม้แต่ฉินโจและฉีโจซึ่งเขม่นกันก็หัวใจกระตุกวาบ หยุดการต่อสู้ลงชั่วคราวและเบนสายตามมาจับตามองเรื่องนี้ นี่คือ เพลงใหม่ของเซี่ยนายเขาตอบรับคำขอของเยี่ยนโจจริงหรือ แถมยังเปิดตัวเร็วขนาดนี้เชียว นี่มันความเร็วระดับเทพจากสวรรค์ชั้นไหนกัน เยี่ยนโจเพิ่งขอเพลงไปไม่นานเอง เขียนเพลงไม่ต้องใช้เวลา อัดเพลงไม่ต้องใช้เวลา พวกคุณคงไม่ได้เตรียมเพลงไว้ล่วงหน้าหรอกใช่ไหม ถ้าพวกเขาเตรียมเพลงไว้ล่วงหน้า แล้วทำไมชื่อเพลงถึงเป็นแบบนี้กันล่ะ ถึงกับใช้ชื่อว่าบินสูงยิ่งกว่า นี่คือคำขวัญที่เยี่ยนโจตะโกนออกมาตอนที่เขาขอเพลง คุณยังเขียนเพลงบินสูงยิ่งกว่าออกมาให้เขาได้จริงๆ ไม่มีใครเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น ต้องเถนตรงขนาดนี้เลยไหม ชื่อเพลงที่เรียบง่ายตรงไปตรงมาเช่นนี้ ในช่วงเวลาอันสั้นคุณภาพของเพลงจะใช้ได้หรือ ในชั่วพริบตาความคิดนับไม่ถ้วนผุดขึ้นมาในห้วงสำนึกของทุกคน แต่ชาวเยี่ยนไม่ได้คิดอะไรทั้งสิ้น ออกมาแล้ว เพลงนี้คือสิ่งแรกที่ชาวเยี่ยนนึกถึง หลังจากนั้นชาวเยี่ยนนับไม่ถ้วนก็คลิกเพลงนี้โดยไม่ต้องยั้งคิด ผู้เฒ่าเจ้าอารมณ์ใจร้อนประหนึ่งไฟ ชาวเยี่ยนบางคนถึงกับก้าวข้าม intro ไป ตรงฟังท่อน verse ในทันทีผลปรากฏว่าเนื่องจากกระโดดข้ามมากเกินไป จึงข้ามไปสู่จุดไคลแม็กซ์อย่างรวดเร็ว จะโบยบินให้สูงยิ่งกว่า บินสูงยิ่งกว่า เต้นรำเหมือนสายลมพลิ้ว หลุดพ้นจากอ้อมกอด จะโบยบินให้สูงยิ่งกว่า บินสูงยิ่งกว่า สยายปีกโบกลมพายุ หัวใจเต้นรัว บินสูงยิ่งกว่า อัญประกาศคู่ ของพันนี้ต้องสุดเหวี่ยงขนาดนี้ไหม ผู้เฒ่าเจ้าอารมณ์อย่างชาวเยี่ยนซึ่งฟังท่อนไคลแม็กซ์นี้ ถึงขั้นลืมกลับไปฟังท่อน verse สมองเต็มไปด้วยเสียงหอวงอ ผ่านไปหนึ่งนาที ชาวเน็ตคนอื่นๆ ซึ่งฟังถึงท่อนไคลแม็กซ์ต่างตกตะลึงในทันที นี่มันเพลงอะไรกัน นี่มันสุดยอดเกินไปแล้ว สุดยอดจริงๆ การโรมรันพันตูบนชาร์ตเพลงหยุดลงชั่วคราว คอมเมนต์นับไม่ถ้วนปรากฏขึ้นราวกับลมพายุ พระเจ้าช่วย ปังมาก เพลงนี้สุดยอดมาก ทำไมผมถึงรู้สึกว่าเพลงของเซี่ยแนยอดเยี่ยมขึ้นเรื่อยๆ ไหนบอกว่าเซี่ยแนปล่อยมาสามเพลงแรกก็หมดแล้ว นั่นนี่คืออะไรกัน ทำไมเขาถึงมีเพลงเยอะขนาดนี้ เพราะมากเลย ถ้าฉันไม่ใช่คนฉีฉันจะช่วยเขาปั่นชาร์ต ในฐานะคนฉินผมจะร้องไห้แล้วเซี่ยแนปิดโหมดเทพได้แล้วคุณกำลังให้ยาไวอาก้ากับคนเยี่ยนอยู่นะ ชาวฉินตื่นตระหนก ชาวฉีก็ตื่นตระหนก ไม่ว่าจุดยืนจะต่างกันอย่างไรทุกคนก็ล้วนฟังออกว่าเพลงบินสูงยิ่งกว่านั้นยอดเยี่ยมแค่ไหน อย่าว่าแต่บรรยากาศของบลูเกม ต่อให้เพลงนี้อยู่ในช่วงเวลาปกติก็ยอดเยี่ยมเช่นกัน เสียงกลองดูเดือดเสียงคำรามทรงพลังรวมกับอารมณ์เดือดพล่านของเพลงร็อกนั้นคล้ายกับว่าจะจุดชนวนสมรภูมิบนชาร์ตเพลงซึ่งเดิมทีก็ระทึกใจมากอยู่แล้ว โฮเมื่อเทียบกับความวิตกของชาวฉินและชาวฉีแล้ว ผู้เฒ่าชาวเยี่ยนได้ส่งเสียงคำรามลั่นอย่างอดใจรอไม่ไหว ประหนึ่งสัตว์ร้ายซึ่งถูกพันธนาการไว้แสนนาน และได้รับการปลดปล่อยในที่สุด พวกเรากระหายเหลือเกิน ชาวเยี่ยนซึ่งกำลังหิวกระหายนั้นน่ากลัวที่สุด ใครจะรู้ว่าพวกเราทรมานแค่ไหนยามเฝ้ารอเพลงนี้ ยังรออะไรอีก ให้คนฉินกับคนฉีได้เห็นฝีมือในการต่อสู้ของพวกเราหน่อยเป็นไง ชาร์ตเพลงเดือนนี้ไม่ได้เป็นแค่สงครามของพวกคุณสองทวีปแล้ว บุรุษชาวเยี่ยนโจวทั้งหลายจงลุกขึ้นมาสู้ สตรีชาวเยี่ยนโจวจงอย่างง่วงเหงาหาวนอน ชาร์ตเพลงนี้ต้องสู้ให้ตายกันไปข้าง เฮ้อเฮ้อเฮ้อพ่อเพนเงยเขียนเพลงได้ถูกใจผมมาก เมื่อก่อนไม่เคยเรียกเขาว่าพ่อเพนเงยเพราะว่าเขาเป็นคนฉินแต่ตอนนี้ผมจะเรียกจากใจจริง อัญประกาศเดี่ยวอัญประกาศเดี่ยว ถูกจริตเหลือเกิน ชาวเยี่ยนชอบเพลงซึ่งให้ความรู้สึกดุเดือดเช่นนี้ บินสูงยิ่งกว่า ประหนึ่งยาชูกำลังทำให้ชาวเยี่ยนอารมณ์พลุ่งพล่านไปทั้งตัว ในขณะเดียวกัน ทางการเยี่ยนโจวก็ออกโรงและเริ่มตะบี้จะบันโปรโมทเพลงนี้โดยไม่สนใครหน้าไหน เพื่อสนับสนุนนักกีฬาในทวีปของตน ไม่นาน เมื่อนักกีฬาชาวเยี่ยนโจวได้ฟังเพลงนี้ ก็พลันเลือดเดือดกันขึ้นมาทันที คุ้มค่าแก่การรอคอย ในพิธีปฏิญาณตนตอนนี้พวกเขาจะเปิดพิธีปฏิญาณตน บลูเกม รอเยี่ยนโจวไปถึงก็แล้วกัน ขอขอบคุณเซี่ยเนย ขอสรรเสริญเซี่ยเนย แม้ว่าจะเป็นชาวฉินแต่ได้โปรดรับคำขอบคุณและสรรเสริญจากพวกเราชาวเยี่ยนด้วยเถิด ชั่วขณะนั้น หลังจากการเข้าร่วมของเพลงบินสูงยิ่งกว่า สมรภูมิบนชาร์ตเพลงจึงยิ่งร้อนแรง ชาวฉินและชาวฉีต่างรู้สึกกระวนกระวายขึ้นมา ทุกคนรู้ดีว่าเพลงนี้ไม่ธรรมดา ส่วนชาวเน็ตจากฉูโจวและฮานโจวต่างมองหน้ากัน พวกเขาเหมือนจะว่างเกินไปสักหน่อย จริงสิ เมื่อเยี่ยนโจวลงมือหวงตงเจิ้งจะหล่นลงไปอีกหนึ่งอันดับ เมื่อนึกถึงตรงนี้ ชาวฉูและชาวฮานก็รู้สึกสนุกขึ้นมาแล้ว จุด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  และแล้วก็รอกันต่ออีกหน่อยนะฮะฮ่าขอขอบคุณที่สนับสนุนแอดนะครับแมวแอดรอดไปอีกหลายวันเลย